พาคุณผู้ชมไปดูการทำเครื่องปั้นดินเผาของชาวบ้านวังถั่ว ตำบลวังชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งเป็นอาชีพดั้งเดิมและอาชีพหลักของชาวบ้านที่นั่น ขณะเดียวกันทางชุมชนก็ได้รับงบประมาณในโครงการพัฒนาศักยภาพหมู่บ้านและชุมชน SML สามารถผลิตเครื่องปั้นดินเผาได้ทั้งปี สร้างงานสร้างอาชีพ และพัฒนาคุณภาพชีวิต ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
แต่ก่อนนี่น้อยคนจะรู้นะ
ชาวบ้านวังถั่วหมู่ 5 ตำบลวังชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น กำลังขึ้นรูปภาชนะเครื่องปั้นดินเผาด้วยการตีด้วยไม้ ทำภาชนะดินเผาต่างๆ ใช้เนื้อดินเหนียวคุณภาพดีที่หาได้ในท้องถิ่น และฝีมืออันประณีตที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยความเข้มแข็งของชุมชน จึงได้รับงบประมาณสนับสนุน ในโครงการพัฒนาศักยภาพของหมู่บ้านและชุมชน SML ได้รับงบประมาณ 200,000 บาท ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2555 จนมาถึงปัจจุบัน
คือเดิมเราทำทุกหลังคาเรือนอยู่แล้วเป็นหมู่บ้านที่ผลิตเครื่องปั้นดินเผา อยู่แล้ว แล้วก็พอได้รับงบประมาณ SML เมื่อปี 2555 ก็เลย ได้ผลิตเตาอบ ซึ่งแต่ก่อนเราเผาเป็นกลางแจ้ง จะเผาได้เฉพาะหน้าแล้ง ซึ่งหน้าฝนเราทำไม่ได้เลยนะครับ พอได้รับงบประมาณ ML มาทำเตาอบ คือเผาได้ตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหน้าแล้งก็ครับผม คือแล้วก็มาต่อยอด จำหน่ายสินค้านะครับได้เพิ่มมากขึ้น
ในอดีตที่ผ่านมาชาวบ้านในหมู่บ้านวังถั่วล้วนแต่เป็นช่างฝีมือเครื่องปั้นดินเผาทำกันแทบทุกหลังคาเรือน ถือเป็นอาชีพหลัก ชิ้นงานดินเผาที่ผลิตได้นำไปเผากลางแจ้งในแบบดั้งเดิม ช่วงฤดูฝน การเผาเครื่องปั้นดินเผาไม่สามารถทำได้ แต่หลังจากได้รับงบประมาณจากโครงการ SML ได้จัดซื้อเตาเผา และผลิตเครื่องปั้นดินเผาได้ตลอดทั้งปี
หลังจากที่ได้รับงบประมาณ SML นะครับ คือเราสามารถผลิตได้ทั้งปีนะครับ ซึ่งแต่ก่อนหน้าฝนเราจะหยุดไปประมาณ 4-5 เดือน คือเราผลิตไม่ได้เลย เพราะว่า เราเผาไม่ได้ผลิตมาเผาไม่ได้ พอเราทำเตาอบ ซึ่งได้รับงบประมาณจาก SML เราก็ผลิตได้ทั้งปี แล้วก็ชาวบ้านมีรายได้ตลอดทั้งปีครับ
นางปอกบัวภูอายุ 67 ปี หนึ่งในช่างฝีมือเครื่องปั้นดินเผาเล่าว่า มีความภาคภูมิใจและมีความสุขที่ได้ทำอาชีพนี้ ซึ่งทำมากว่า 50 ปีแล้ว ได้รับการถ่ายทอดจากพ่อแม่ มีความเชี่ยวชาญในการขึ้นรูปภาชนะด้วยมือ สามารถปั้นได้วันละ 20 ใบ และสานต่ออาชีพนี้ไว้ให้ลูกหลานแล้ว
ออกโรงเรียนก็บ่ได้ไปไส ก็มาเฮ็ดอันนี้เลย
ว่าวันหนึ่งเรามีรายได้เท่าไหร่คะ
20 หน่วย 200 บาท มันบ่แพงดอกเพราะว่ามันบ่ทันได้อบ มันเป็นหม้อดิบอยู่ มันสิแพงอันเป็นอบสุกแล้ว เพิ่นก็คิดค่าคนงานค่าออกค่าเข้าค่าฟืนค่าหยังเพิ่นเนาะ อันนี้เฮาตีเป็นหน่วยแล้วก็สำเร็จไปหน่วยละโลด อยู่ในห่มมีความสุขพร้อม เพลินเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เพลิน
ดีใจไหมคะที่รูปแบบของเราเนี่ยขายดี
ดีใจ แล้วก็ เฮ็ด มีความสุขพร้อม เฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้แหล้วนี่ คันบ่ได้เฮ็ดนี่ ไข้พร้อม <laughs> มันเคยเฮ็ดเด้นอนก็นอนบ่หลับ
โรงเครื่องปั้นดินเผาบ้านวังถั่วอำเภอน้ำพอง ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพของหมู่บ้านและชุมชน SML ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนแล้วว่า พลังของชุมชน การสืบทอดภูมิปัญญา และการสนับสนุนจากภาครัฐ สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนได้ ไม่ใช่แค่เพียงการสร้างอาชีพ แต่ยังเป็นการสร้างความภาคภูมิใจและรักษาอัตลักษณ์ท้องถิ่นให้คงอยู่ ทั้งนี้หากได้รับงบประมาณเพิ่มเติม ก็จะมีการพัฒนาต่อยอดรูปแบบผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพ และสามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้าได้อย่างลงตัว
ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเดี๋ยวมาติดตาม NBT ทั่วไทยช่วงที่ 2 กันต่อค่ะ